16 หรือ 7.938 ไซส์มาตรฐานนะครับ เพราะว่าลำกล้องมัน 8 มิลพอดี มันต้องใช้ลูก 7.938 มันจะไหลพอดีเลย แต่ถ้าซื้อเป็นขวดตามร้านพวกอาปาเช่พวกอะไรเงี้ยมันจะหลวมนิดนึงครับ ก็คือมันจะไม่ค่อยฟิตลำกล้อง ความแม่นยำหรือความรุนแรงมันก็จะลดลงนิดนึง อันนี้ก็คือ อันนี้สามารถตั้งสูบได้หนึ่ง วันนี้ผมสูบไว้เลยมาเดี๋ยวผมกดยิงครับนี่สูบทิ้งไว้ นี่ก็คือสูบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 อันนี้ 15 ครั้งนะ ตอนลูก มาแก๊ก เนี่ยเขาลูกไหลช้านิดนึงมันจะแม่นแล้วมันแรงครับ ก็คือเทไม่ไหลละล็อกละ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองยิงกระป๋อง จากขวามือไป จากขวามาซ้ายเนาะยิงตัวข้างก่อน จะโดนหรือเปล่าไม่ได้ซ้อมนานแล้ว โดนนะครับแต่ว่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ มือสั่นนิดนึง ต่อไปก็จะสูบอีกรอบจะลองอีก2กระป๋องเนาะ ก็สามารถตั้งสูบหรือว่าจับถังลมเนาะจับถังลมแบบนี้แนบลำตัวถ้าถนัดขวานะถ้าถนัดซ้ายก็ จับถังลมแบบนี้แนบลำตัวครับแล้วแต่คนถนัดเนาะคือผมจะจับแบบนี้ ถ้าแบบนั่งสูบแบบไม่ตั้งนะก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 15 15 ทีจะตึงพอดีเลย นี่ก็ป้อนลูก ลูกจะไหลมาล็อกที่ท้ายลำห้องนะแก๊ก ไม่อยู่แล้วนะแก๊ก ไม่ไหลนะครับ จะเป็น กระป๋องที่2จากขวามือมานะครับ นี่นะครับ อันนี้ลูกอันนี้สูบ15 ที เดี๋ยวจะยิงอีกรอบหนึ่ง อย่างละ3ลูกเดี๋ยวผมจะลองยิงอีกรอบหนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5นี่นะครับอีกรอบ พอลูก ไหลก็ แก๊ก มันจะดังแก๊ก อยู่เลยครับทีนี้ ไม่ไหลนะครับ นี่นะครับอีกรอบหนึ่งอีกขวดอีกกระป๋องหนึ่ง หวังว่าจะโดนนะครับนี่นะดูนะ นี่ครับความรุนแรงเนาะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพากันไปดูเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ ไปเลยไปดูกัน ไปดูผลงานกัน นี่นะครับเดินมานี่ เดินมาเลยครับ ส่วนเครื่องนี้เดี๋ยวผมปิดวิดีโอไปก่อนเพราะว่าถ่ายเสร็จแล้ว นี่นะครับมาดูผลงานกัน